พระเจ้าตากสินมหาราชาติ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการกอบกู้เอกราชของไทยหลังจากกรุงศรีอยุธยาล่มสลายต่อไปนี้คือเรื่องย่อยที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากสินมหาราช การกอบกู้เอกราช หลังจากกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าตีแตกในปีพุทธศักราช 2310 พระเจ้าตากสินมหาราชาติ ขณะนั้นเป็นพระยาวชิราปราการ รวบรวมผู้คนและกองกำลังไปยังเมืองจันทบุรีเพื่อสร้างฐานที่มั่นก่อนนำทัพกลับมากอบกู้เอกราชจากพม่าได้สำเร็จในปีพุทธศักราช 2311 การตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี หลังจากกอบกู้เอกราช พระเจ้าตากสินทรงเล็งเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาได้รับความเสียหายอย่างหนัก จึงตัดสินใจย้ายราชธานีไปยังเมืองธนบุรี และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงใหม่ของสยามในปีพุทธศักราช 2311 เนื่องจากมีทำเลที่ตั้งที่ดีในการป้องกัน